ขั้นตอนที่หนึ่งนำน้ำใส่หม้อ ใส่ผักหัวไชเท้า
ตอนสุจิตจูนะฮะก็ ตอนนี้เราก็กำลังลงมือผลิตขนมฝรั่งกุฎีจีนอยู่นะฮะอันนี้ก็เป็นขั้นตอนแรกในการทำขนมฝรั่งกุฎีจีนก็คือเอาไข่กับน้ำตาลทรายนะครับตีรวมกันก่อนนะครับและขั้นตอนที่2เสร็จแล้วเราก็จะนำไปผสมแป้งสาลีตรงนี้นะครับซึ่งกำลัง
ค่ะ
ทำอยู่ตรงนี้นะครับ และเสร็จแล้วพอได้เนื้อแป้งไข่น้ำตาลเสร็จแล้วนี่ครับเราก็จะเอาไป อบในเตานะครับก็จะใช้เวลาประมาณสัก 25 นาทีนะครับแล้วก็จะได้ขนมออกมาแล้วก็เอามาบรรจุภัณฑ์แล้วก็นำจำหน่ายได้ครับผมอันนี้ก็เป็นขั้นตอนสั้นๆใช่ครับ
นี่คือ ขนมฝรั่งกุฎีจีน อันนี้คือสูตรดั้งเดิมเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
น้องๆเป็นยังไงบ้างคะ
สนุกกันไหมครับมาลองใช้เครื่องนี้ลองว่าจริง
ค่ะ
พริกไทยแล้วก็ขมิ้น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก็ปั่นโขลกกันไปนะปั่นเครื่องเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็เอามาละลายน้ำตาลน้ำปลาน้ำส้ม
ค่ะ
แล้วเคียงเครื่องผัก นะคะแล้วก็เอาน้ำที่เราละลายเนี่ยราดลงไป
ค่ะ
เอาหมูเรียงด้วยนะคะ ราดลงไปแล้วพอจวนจะได้แล้วค่อยเอาไก่ลงที่หลัง
อ๋อก็คือต้มอันนี้ต้องต้มนานไหมคะคุณยาย
ก็เท่านั้น นี่นะฮะเคี่ยวพอให้มันเนี่ยก็จวนจะได้นะ
อ๋อนี่คือเคี่ยว
แต่ถ้าเผื่อยิ่งค้างวันจะอร่อย นี่ต้มไว้ค้างวันมาหวาน
คุณยายใส่น้ำเราได้ไหม คุณยายลองกดนี้
ฮะ ฮะ
ลองกดดูอ๋อขอโทษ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 เพราะว่าน้ำนี้มันเหลือไง
ได้
เติมดีไหม
<laughs>
โอ้น้ำเยอะแล้วที
ถ้าแย่แล้วไม่ต้องเติม
น้ำเยอะ
อ๋อ
เอาหนูเอาใส่ถุงไปสินะ
ขั้นตอนที่หนึ่งนำน้ำใส่หม้อ
ไม่บึ้ง
ใส่ผักหัวไชเท้า
อันนี้
กะหล่ำปีคะน้า
อร่อยอันนี้อร่อย
หมูสามชั้น หมูสันคอ ต้นหอม
แบบไม่
2. เครื่องปรุง รากผักชี กระเทียม หัวหอม พริกไทยขมิ้น
อร่อย
ลูกผักชียี่หร่า
ว่าลูกยิ้มเหรอครับ
น้ำปลา
เ
3. นำเครื่องปรุงมาปั่นรวมกัน
พ
และใส่น้ำตาลทราย
ราะมัน
น้ำตาลปี๊บ
เพราะมันด
น้ำส้มีสายชู และน้ำปลา
เป็นไงอ่ะรสชาติเป็นไงอ่ะ
4.
รสชาติมันอร่อย
นำทุกอย่างใส่รวมกันแล้วไปต้ม 5.
อร่อยโออาอาโออา
ใส่ไก่หลังสุดเพราะไก่สุก
โออา
ง่าย
โอ้เยี่ยมเลยค่ะ